เสร็จเรียบร้อยครับ ไฮแลนเดอร์ จัดให้ใหม่ ใส่ลูกยางสูงแล้วก็เพิ่มแหนบ ยี่สิบ มิลเข้าไปข้างละสามแผ่น ถามว่าทำไมต้องใส่แหนบเยอะด้วยเพราะว่าคันนี้ เขาเป็นไฮแลนเดอร์นะครับเพลาเขาทำมาสูงด้วยตัวรองขาเพลาเขามาสูง ก็เลยเหลือช่วงเด้งน้อยพอเหลือช่วงเด้งน้อยเราจำเป็นจะต้อง ใส่แหนบให้เยอะขึ้นแล้วก็ รถเปล่าเขาก็ยังมีช่วงเบาอีกนะฮะช่วงนิ่มอีกอย่างเงี้ยนะฮะดังนั้นก็ต้องใส่แหนบให้เยอะ ซุ้มล้อประมาณสี่นิ้วครับถ้าเราจะใส่แหนบน้อยเดี๋ยวเขาก็จะย่อลงมาก็จะมานั่งเพลาอีกหรือไม่ก็นั่งซุ้มนะครับ แต่ตอนนี้ไม่นั่งซุ้มแล้วเพราะว่าเราแก้ไขละแก้ไขแก้ไขใหม่ เพื่อไม่ให้นั่งซุ้มโดยการใส่ลูกยางสูงละ ก็รถเบาก็นิ่มครับนะฮะมีช่วงเด้งเหมือนเดิมปกติ นี่ครับทรงก็จะอยู่สไตล์นี้ แก้ไขให้ใหม่เสร็จเรียบร้อย จัดไปอ่ะเฮียลองไปใช้ดูครับ วันนี้คิดว่าไม่น่าจะมีปัญหาแล้วครับ น่าจะใช้ได้นี่ฮะ ตรงนี้เลยเป็นแหนบตรงนะฮะ ใช้ยี่สิบมิลข้างละสามแผ่น นี่ครับแบบนี้เลย โอเค เป็นรถยกสูงก็สามารถที่จะเอามา ดัดแปลงนะครับปรับแต่งดัดแปลงใหม่แล้วก็ สามารถที่จะเอามาบรรทุกของได้นะครับเป็นไฮแลนเดอร์ยกสูง โหลดเตี้ยข้างหน้าแล้วก็ทำการโหลดข้างหลัง ย้ายเพลาขึ้นไปอยู่บนแหนบเพราะปกติ รุ่นนี้ตอนแรกเพลาอยู่ใต้แหนบ ทำการย้ายเพลามาเรียบร้อยแล้วเราก็สามารถที่จะมาเสริมแหนบได้แล้วก็เอามาบรรทุกวิ่งงานได้เหมือนกันนะครับนี่ฮะรถก็จะอยู่ทรงนี้แหนบก็ไม่ต่ำจนเกินไปเพราะล้อเขาใหญ่ครับ ล้อสิบห้า โอเคใช้ได้ ลองดู บึกบึนครับบึกบึน รถไฮแลนเดอร์ก็จะเป็นรถที่แลดูบึกบึนนะฮะเพราะว่าตัวเขาใหญ่ ล้อหลังนี่ก็ถ่างเก้านิ้วเลยนะ สิบห้าถ่างเก้านิ้วครับ อลังการจริงๆสิบห้าถ่างเก้า เพื่อจะให้ balance กับรถ ดูด้านหลังก็จะอบอวบ โอเคครับเฮียขอบคุณมาก ครับผม นี่ฮะ <laughs> โอเคขอบคุณมากครับเฮียขอบคุณมากครับขอบคุณมาก เรียบร้อยครับครั้นี้เราแก้ให้งานให้ใหม่นะครับ เราแก้งานให้ใหม่ เราคิดแค่เฉพาะค่าแหนบเพิ่มเติมอย่างเดียวนะครับค่าลงค่าแรงอะไรไม่คิดทั้งนั้นนะครับ เพราะว่าเขาใส่แหนบเพิ่มเท่านั้นเอง นี่ครับชุดแหนบ ยังไงก็ต้องรับได้ครับสามตันฮะ โอเค ไฮแลนเดอร์ครับ โอ้โห ทำเป็นตัวเตี้ยก็ดีนะฮะทำเป็นตัวเตี้ยก็ดี ก็ สวยดีนะครับถ้าจะบอกว่าเป็นทรงยีราฟแคระหรือเปล่าเขาเรียกว่าทรงยีราฟแคระใช่ปะ <laughs> ใช้ได้ครับใช้ได้ให้ดู เพราะว่ารถทรงสูงเนี่ยถ้าเราไม่ย้ายเพลาขึ้นมาอยู่บนแหนบนะครับ รถเราจะสูงถ้าเราเสริมแหนบนะครับแต่พอเราย้ายเพลาปุ๊บรถเราจะต่ำก็แทบจะบอกว่าไม่ต่างจากรถปิกอัพทั่วๆไปที่เป็นรถตอนเดียวหรือรถแคปทรงเตี้ยนะครับ เออถ้าดูดีๆของเขานี่เป็นทรงสูงนะครับแต่เขาย้ายเพลามาแล้วรถก็จะเตี้ยลงมา เวลาบรรทุกของก็จะเตี้ยลงมาอีกครับอยู่ประมาณนี้ โอเคเดินทางปลอดภัยครับวันนี้เราก็แก้งานให้หนึ่งคันครับ